ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ 29 พฤษภาคม 68 นะครับ เวลาตอนนี้ทุ่มกับ 41 นาทีนะครับ ก็ท่ามกลางฟุตบอลหลักๆที่ทยอยจบไปแล้วนะครับ ก็ฟุตบอลยุโรปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เชลซีนะครับ เชลซีจากอังกฤษก็สามารถคว้าแชมป์นะครับถ้วยเล็กที่สุดของยุโรปนั่นก็คือยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับยูโรป้าเนี่ยก็เป็นสเปอร์ใช่ไหมยังเหลือUCL ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับก็ต้องลุ้นกันว่าทีมไหนจะได้แต่ว่าไม่มีทีมจากอังกฤษนะ <laughs> รู้สึกเป็นอะไรนะ อะไรชิงกับอะไรวะอินเตอร์ใช่ไหมอินเตอร์กับปารีสใช่ไหมก็วันนี้มีรายการสำคัญ 2 รายการนะครับ แต่ว่าที่ยกมาคุยกันเนี่ยมีอยู่ 4 คู่นะครับ ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีฝรั่งเศสลีก 2 นะครับ นัดชิงชนะเลิศ แมตช์ที่ 2 ละมันชิงชนะเลิศกัน 2 แมตช์นะ <laughs> ลีกเดิมฝรั่งเศสนะครับแลงจะเจอกับเม็ดครับ นัดแรกเนี่ยเม็ดเสมอกับแลงมานะครับ 1-1 วันนี้แลงสามารถยื้อกลับมาเล่นในบ้านดูว่าจะทำได้ดีไหมนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นนัดชิงเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกาโชซิลิบีอิตาลีนะครับ เป็นเครโมเนเซ่เจอกับสเปเซียนะส่วนคู่ที่ 5 ตอนแรกว่าจะวิเคราะห์แต่ว่ามันเตะเร็วครับ แม่เหลือเชื่อ สวีเดนครับเมาโมเจอกับฮักเคนเนี่ยเตะ 2 ทุ่มเฉยเลยนะครับในขณะที่ฟุตบอลลีกออสเวคานเนี่ยบอมมาบอสกาน่าเจอกับเยอร์กาเด้นเนี่ยยังเตะตั้ง 5 ทุ่มนะครับ <laughs> แต่บอลถ้วยเอามาเตะ 2 ทุ่มอ่ะเราไปกันที่คู่แรกกันเลยครับนอร์เวย์เอลิเตเซเลียน 5 ทุ่มนะครับบรานจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโมนะครับ คู่นี้ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ ฟอร์มของบานน่ะดีกว่าเยอะนะครับ ฟอร์มของบานดีกว่าเยอะ ก็ตอนนี้นะครับเจ้าถิ่นบานเนี่ยอยู่อันดับที่ 3 นะครับ ลงเล่นไป 9 เกมเนี่ยชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ5 เกมโดยรวมล่าสุดไม่แพ้ใครนะครับ ชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 นะ ยิงได้ 18 เสีย 12 นะครับ ในขณะที่โมนะครับ โมอยู่ที่อันดับ 12 จาก 16 นะครับ ลงเล่นไป 8 เกมเนี่ยแพ้ไป 50% แล้วแพ้ไปถึง 4 เกมครับ แล้วก็แบ่งเป็นชนะ 2 กับเสมอ 2 ครับ ยิงได้แค่ 8 ประตูและเสีย 11 นะครับแต่ก็ต้องมองว่าโมอ่ะ มันก็เสียน้อยนะ 11 ประตูจาก 8 เกมเนี่ยไม่ได้เป็นทีมที่แบบ โดนถล่มอะไรเละเทะนะ นะถ้าเราดูกันเนี่ยมัน แพ้มันก็แพ้แบบหวุดหวิดนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูผลงานในบ้านนะครับ ในบ้านของบรานเนี่ยยังไม่แพ้ใครครับ 5 เกมเนี่ย ชนะ 3 เสมอ 2 ยิงได้ 10 เสีย 6 ประตูนะครับ ในขณะที่โมทีมเยือนเนี่ยเล่นไป 4 เกมครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 เห็นไหมยิงได้ 4 เสีย 5 นะครับก็ต้องบอกว่าเสียน้อยอ่ะ ไปเสียนัดแรกเยอะครับไป บุกไปแพ้ซานเดฟยอสเนี่ย 0-3 ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไม่ได้แพ้ขาดครับมีชัยชนะ 1 นัดด้วยครับบุกไปถล่มบราย 3-0 นะครับ ก็วันนี้ดูจากราคานะถ้าดูจากราคาเนี่ย ผมก็มองว่าราคาเนี่ยบานมันเป็นต่อจริงนะครับในเรื่องของ handicap แล้วก็ fixed odds นะครับ ก็ราคาถือว่าสวยนะ ราคาถือว่าสวยแต่ว่าถ้ามองกันในอีกมุมหนึ่งเนี่ย บอลมันค่อนข้างฟอร์มแตกต่างแต่ว่า บานวันนี้ขอแค่ชนะแล้วจ่ายน้ำ ถ้าเป็นบอร์ดเอกชนเนี่ย 92 เลยนะ 92 เลยนะครับโมเนี่ยมันแพ้มา 2 เกมติดนะ แล้วก็นอกบ้านก็ไม่ได้เรื่องนะแต่วันนี้ บานเนี่ยขอแค่ชนะ นะ แล้วก็พวกเขามี 20 แต้มถ้าชนะเนี่ย จะไล่ไวกิ้งซึ่งเมื่อวานเนี่ย <coughs> บุกมาถล่ม เฉยเลยนะครับบุกมาถล่มโบโดกิมเฉยเลยครับ 4-2 นะ ดูแล้วไม่น่าจะง่าย ดูแล้วไม่น่าจะง่ายนะ มันเหมือนจะ ราคาได้นู่นนี่นั่นนะแต่ว่าดูแล้ว ถ้าไปดูสถิตินะครับถ้าไปดูสถิติก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยบรานเล่นในบ้านก็เอาชนะโมได้ยากจริงๆนะครับ 6 ครั้งล่าสุดเนี่ยชนะไปแค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็ชนะด้วยสกอร์3-2 ด้วย นะครับ แล้วก็แพ้เนี่ย 6 เกมเนี่ยล่าสุดเนี่ยแพ้ในบ้านต่อโมไปถึง 4 เกมนะแล้วก็เสมอ 1 เอาชนะได้แค่เกมเดียวนะบานอ่ะ พองั้นดูแล้ว บอลมัน น่าลองอ่ะคู่นี้นะถ้าถามผมผมลองนะ <laughs> ถ้าถามผมผมลองนะ ราคาเนี่ยก็เหมือนจะได้อ่ะ fixed odds เนี่ยผ่านฉลุยนะ ผ่านฉลุยเพียงแต่ว่า มองว่ามันไม่น่าจะง่ายอ่ะมันไม่น่าจะง่ายนะ บวกกับ จริงๆต่างฝ่ายต่างก็น่าจะเน้นแหละเพราะว่า ไอ้ทีมเยือนอ่ะ มันก็แพ้มา2เกมติดในขณะที่บานเนี่ย มันก็ต้องการไล่จี้ไวกิ้งจากฝูงนะ ผมมองว่าโมมันเล่นได้สูสีอะถ้าจะแพ้ก็หวุดหวิดนะครับเพราะงั้นเนี่ย ราคาที่ผมมองไปเนี่ยผมมองไปที่ครึ่งควบลูกนะลองโมครึ่งควบลูก 7-4 อะ ราคาเนี้ยน่าลงทุนนะครับ ผมมองว่านะ น่าอยู่โมที่ราคาลองครึ่งควบลูกได้ 7-4 หรือถ้าท่านไหนเป็นโต๊ะพับนะครับมันก็ต้องอยู่ที่ราคาครึ่งลูกวัดใจแต่เชื่อว่า บอลมันสูสีครับนะด้วยสถิติการเจอกันด้วยแล้วก็ ราคาถามว่าแปลกไหมก็แปลกนิดนึงไม่แปลกมากหรอกแต่ว่า ชอบโมนะครับชอบโมนะคู่แรกในนอร์เวย์เอลิเตเซเลียน 5 ทุ่มนะครับ คู่ที่2นะครับคู่ที่2เป็นตัดเชือกนะครับลีกเดอร์วันนี้ใครชนะก็จะได้ เลื่อนขึ้นสู่ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะข้อมูลฝรั่งเศสเนี่ยมัน ค่อนข้างแบบ ซับซ้อนนะ <laughs> แต่ว่า มาเตะนัดที่2เฉยเลยนะ ก็มองว่า วันนี้ก็ถือว่านัดแรก เจ้าๆกันไปนะนัดนี้ใครชนะก็ จะได้ขึ้นลีกเอิงนะครับจากลีกเดอก็จะขึ้นไปลีกเอิง ก็ราคาเขาให้เจ้าบ้านต่อตามเชิงอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งไอ้แรงเจ้าบ้านวันนี้สามารถบุกไปยื้อไปดึงเม็ดกลับมาเล่นในบ้านตัวเองด้วย หน้าเสมอนะคือไม่ได้บุกไปแพ้มาไงวันนี้กลับมาเล่นในบ้านก็ต้องบอกว่า โอเคละ ความได้เปรียบก็ต้องอยู่ที่แรงเจ้าบ้านเต็มๆอยู่แล้วนะครับก็ต้องอยู่ก็ต้องยอมรับนะครับ เพราะว่าการได้เป็นเจ้าบ้านแล้วมันเป็นบอลนัดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ ถ้าไปดูผลงานในลีกนะครับถ้าไปดูผลงานในลีกเนี่ย เม็ดเนี่ยจบด้วยอันดับ3นะครับมี65แต้ม34 เกมเนี่ยชนะ18เสมอ11และแพ้เพียงแค่5เกมนะครับ แพ้เพียงแค่5เกมในขณะที่ แรง แรงมันอาจจะอยู่ใน ลีกเอิงหรือเปล่านะครับแล้วจับมาเพย์ออฟกันเหรอ ใช่ไหม ผมไม่เข้าใจระบบเขานะแต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูก่อน แป๊บเดียวแป๊บเดียว ขอคลิกดูลีกเอิงแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันใช่ไหม ก็งงๆนะแม่ แปลกๆเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ผมว่าน่าจะใช่อ่ะน่าจะ ให้โอกาสทีมที่อยู่ในลีกเอิงนั่นไงเห็นไหม ลีกเอิงก็คือแรงมันอยู่ในลีกเอิง แต่มันอยู่อันดับที่16นะครับอยู่ เรียกว่ามีโอกาสได้เพย์ออฟส่วนอันดับ17 18ก็คือแซงเอเตียนกับมงเบลิเย่เนี่ยตกลงมาลีกเดอแล้ว แต่ให้โอกาสแรง โอ้โหนะบอลอย่างนี้เล่นมาทั้งฤดูยังให้โอกาสอีกแสดงว่า เขาค่อนข้างจะเก็บรักษา <laughs> ทีมลีกเอิงไว้นะ แรงได้โอกาสแก้ตัวนะครับก็คือ วันนี้เล่นในบ้านนะครับเจอกับเม็ดที่เหนื่อยมาทั้งฤดูกาลเนี่ย วันนี้ยังต้องมาเพย์ออฟกับแรงอีกนะครับ ราคาเนี่ยเขาลองเม็ดกันนะเนี่ย ราคาเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ไปลองเม็ดที่ 68% แล้วก็ อยู่ที่แรง 32% นะครับ ทีเนี้ยไอราคาแบบเนี้ยทั้งฤดูกาลเนี่ย จริงๆเนี่ยมันก็มีเข้ากับมีไม่เข้าสลับกันนะแต่ถ้าผมมองวันเนี้ย ยังน่าอยู่แรงนะครับเพราะว่ามันให้ต่อน้ำล้นๆ 2.02 ขยับไปเป็น 2.05 นะครับ ในขณะที่ fixed odds เนี่ยสตาร์ทที่ 2.35 ขยับไป 2.37 ราคาแบบนี้มันจะต่อทำไมในเมื่อราคาถ้าเราดูกัน ตามลักษณะตัวเลขอ่ะมันไม่น่ามานะไอราคาแบบนี้แต่ก็ เท่าที่เราดูกันมาบ่อยๆมันก็มาบ้างไม่มาบ้างนะเอาจริงๆแต่ว่าด้วยดีกรีของแรงอ่ะมันเป็นทีมลีกเอิงนะ มันเป็นทีมลีกเอิงแล้วก็ เห็นว่า พอมาเล่นกับทีมลีกเดอเนี่ยบุกไปเยือนเม็ดเนี่ยก็สามารถ ยื้อผลกลับมาเล่นในบ้านตัวเองได้ผมว่าวันนี้ แรง มีโอกาสเสมอในเวลาเหมือนกันแต่ว่า อาจจะมีต่อเวลาพิเศษนะครับแต่ว่าดูแล้ว ยังชอบแรงครับคิดว่าแรงเนี่ยยังน่าจะได้อยู่ในลีกเอิงต่อนะครับ เพราะว่า นัดแรกก็โชว์ผลงานได้ดีแล้วไม่น่าจะโดนหักมุก หลังจากนัดแรกเนี่ย บุกไปสามารถยันเสมอเม็ดที่บ้านเขามาได้เนี่ยวันนี้เชื่อว่าแรงจะสามารถเอาชนะได้ครับ คู่นี้ ถ้าให้เลือกขอเลือกที่ราคาเสมอ 7-2 อยู่แรงเจ้าบ้านนะครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องวัดใจเสี่ยงหูแหว่งนะครับอยู่ที่ปอ -5 นะครับ ไหลลองกันใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวดูกันนะครับ คู่ที่3เป็นสวีเดนออสเวคาน 5 ทุ่มนะครับบอมมาบอสกาน่าเปิดบ้านเจอกับเยอร์กาเดนนะครับ คู่นี้แปลกไหมราคาแปลกครับ ถ้าอดีตการเนี่ยต้องบอกว่าเยอร์กาเดนมันคือทีมใหญ่ มันคือทีมระดับ big name ในสวีเดนออสเวคานนะแต่มาฤดูกาลนี้ต้องบอกเลยว่ามันผิดมุกผิดฟอร์มผิดฝาไปหมดเลยนะครับ <laughs> เยอร์กาเด้นเนี่ยอยู่อันดับที่ 11 นะครับ ลงเล่นไป 10 เกมเนี่ยชนะ 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 4 ยิงได้แค่ 7 ประตูนะครับ ทีมอย่างเยอร์กาเด้นครับ ลงเล่นไป 10 เกมยิงได้ 7 ประตูและเสีย 13 นะครับ ในขณะที่บอมมาปอสกาน่าเนี่ยมี 10 แต้มจากการลงสนาม 10 นัด ชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 6 ยิงได้ 12 เสีย 15 ราคาวันนี้เปิดมาให้เยอร์กาเด้นต่อปอลบ5น้ำล้นๆไปถึง fixed odds 2.3 เลยนะครับ ก่อนที่จะขยับไหลลงมาลูกไม่ต่อครับ แล้วได้น้ำลบ10 1.9 เลยนะครับ โอ้โห หน้าบอร์ดเอกชนเนี่ยได้ถึง 98นะเยอร์กาเด้นนะครับ โอ้โห แต่ถ้าเรามองเนี่ยมันค่อนข้างจะขัดในความรู้สึกนะ จริงไหม ถ้าจะมองว่าวันนี้ โอ้โห เยอร์กาเด้นมันจะแพ้อีกเหรอวะ 5 เกม 5 เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยมันชนะเกมเดียวเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ วันนี้ถ้าแพ้อีกเนี่ยเท่ากับ 6 เกมเนี่ยแพ้ 3 เสมอ 2 ชนะ 1 โอ้ย ดูแล้วมันก็แต่ว่าไอ้บอมมาปอสกาน่ามันก็อยู่ในทรงที่แย่กว่านะ คือ 5 นัดล่าสุดเนี่ยแพ้มา 4 เกมติดแล้วนะครับ แพ้มา 4 เกมติดแล้ว แล้วก็ ผลงานในบ้านเนี่ยก็ไว้ใจอะไรไม่ได้ครับ 4 เกมเนี่ยแพ้ไปถึง 3 เสมอ 1แต่ถามว่า ราคามันแปลกไหม แต่ว่า ผมไม่อยากสวนราคานะ จริงๆอ่ะ แต่ว่าถ้า ดูกันทรงเนี้ย ยังไม่เชื่อว่าเยอร์กาเด้นจะแพ้นะ ลองดูก็แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นไหลหลอกอ่ะ ผมคิดในมุมผมว่าคู่นี้มันเป็นไหลหลอกนะ คิดว่า เยอร์กาเด้นจะมา ดูนะ ไม่ไปตามราคาแปลกนะ ถ้าไปตามราคาแปลกแบบเนี้ย มันต้องไปบอมมาปอสกาน่าใช่ไหม แต่ผมมองว่า เข้าว่าเองไหลหลอกว่ะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ว่าใครหลอกใคร เอาคู่นี้ผมขออยู่เยอร์กาเด้นนะ ผมขออยู่เยอร์กาเด้นครับ เขาให้บอมมาปอสกาน่ามีต่อปอด้วยนะ ลองเยอร์กาเด้นได้ 7-2 อะนะครับ ลองวัดใจดูอ่ะ ดูว่าเยอร์กาเด้นมันจะถึงแพ้อีกไหมอ่ะ ตอนเนี้ยอยู่อันดับ โอ้โห อันดับที่ 11 แล้วนะ ถ้าแพ้นัดนี้ โอ้โห มันจะเหมือนแมนยูเราหรือเปล่า <laughs> มี 12 แต้มอะตอนเนี้ย <coughs> เอากัดฟันอยู่เยอร์กาเด้นนะครับ กัดฟันอยู่เยอร์กาเด้นนะ ขอลองที่หน้าปอได้ 7-2 หรือจะลองที่หน้าเสมอได้ 9-8 ก็ได้อะ ผมว่าคู่นี้น่าจะจบเสมอ น่าจะจบเสมอนะครับ ถ้าลองที่หน้าปอ 7-2 เนี่ย อย่างน้อยๆก็ยังน่าจะได้ ค่าขนม 36 นะครับ ลงทุน 100 ใช่ไหม แต่ถ้าอยู่ที่ หน้าเสมอลูกเนี่ย ก็ น่าจะลุ้นเหนื่อย ลุ้นฟรีอ่ะนะครับ น่าจะเสมอ คู่นี้น่าจะเสมอ อยู่เยอร์กาเด้นครับ อยู่เยอร์กาเด้นนะคู่นี้ คู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายเป็น Play Off อีกแล้วครับ ซีรีส์ B นะครับ ซีรีส์ B ก็เคลโมเนเซ่เจอกับสเปเซีย เคลโมเนเซ่เจอกับสเปเซีย ก็คู่นี้ใครชนะก็ ขึ้นสู่ซีรีส์ A ใช่ไหม สเปเซียกับ เคลโมเนเซ่ สเปเซียเนี่ยมี 66 แต้มจบอันดับ 3 ครับ เคลโมเนเซ่เนี่ยจบอันดับ 4 มี 61 นะครับ ก็สถิติค่อนข้างสูสีนะครับ ค่อนข้างสูสี ดูจากราคา เขายังให้เคลโมเนเซ่ดีกว่านะครับ ทั้งที่จบด้วยอันดับที่ต่ำกว่านะ จบอันดับ 4 ครับ สเปเซียเนี่ยจบอันดับ 3 นะ จบอันดับ 3 นะ เดี๋ยวดู Play Off ก่อน ว่ามันมีอะไรลึกลับเหมือน <coughs> ฝรั่งเศสอีกไหมนะเห็นไหมมันเตะ 2 นัดจริงๆด้วยนะครับ วันนี้เตะที่บ้านเคลโมเนเซ่ก่อน แล้วนัดที่2เนี่ยจะกลับไปเตะที่บ้านของสเปเซียครับ นัดชิงเตะ 2 นัดนะ ไม่ใช่นัดเดียวนะ เพราะงั้นเนี่ยเขาก็ให้เคลโมเนเซ่ต่อตามเชิงไง ต่อตามเชิงไง แล้วก็ กระแสวันนี้มันค่อนข้างสูสีนะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่เคลโมเนเซ่ 54 อยู่สเปเซีย 46 ใช่ไหม ราคาก็งองแงงตามสภาพนะ แต่ว่า ถ้าไปดูสถิติการเจอกันเนี่ยต้องบอกว่า เคลโมเนเซ่ดีกว่า เคลโมเนเซ่ไม่เคยแพ้สเปเซียเลยครับ เตะที่บ้านเคลโมเนเซ่ 9 เกมเนี่ยชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 0 น่ะ คือถ้าดูจากสถิติดูจากอันดับนะครับ ถ้าดูอันดับตารางคะแนนเนาะ ถ้าดูอันดับตารางคะแนนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านของทาง เคลโมเนเซ่เนี่ย เดี๋ยวนะ ดูให้ เคลโมเนเซ่ในบ้านเนี่ยแพ้แค่ 4 เกมจาก 19 เกมนะ ไม่แพ้ 15 นะ แพ้แค่ 4 เกมนะ แสดงว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแพ้ยากมากนะครับ ในขณะที่สเปเซียนอกบ้านก็แพ้ยาก แต่มันเน้นไปที่เสมอ 19 เกมเยือนของสเปเซียเนี่ยชนะได้แค่ 5 เกมนะครับ เสมอ 11 แล้วก็แพ้ 3 แล้วยิ่งมันเป็นเพย์ออฟนัดใหญ่อย่างเงี้ย ผมก็มองว่าสเปเซียโอกาสจะบุกมาชนะมันก็ยาก ขนาดในลีกมันยังยากอยู่แล้วอะ วันนี้โอ้โหมันจะมาโชว์พลังเหนือยังไงครับ ยังไงคู่นี้ก็ต้องกัดฟันอยู่เคลโมเนเซ่นะครับ คู่นี้นะ ขออยู่เคลโมเนเซ่ที่หน้าปอได้เต็มพอดีนะครับ ได้เต็มพอดีนะ อ่ะ นี่ก็คือ 4 คู่นะครับ 4 คู่เดี๋ยวนะ 4 คู่นะครับ 4 คู่ คู่เมาโม่เตะแล้วเนี่ย 2 ทุ่มแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมครับ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันช่วยเหลือกันนะครับ ถึงแม้ฤดูกาลหลักจะปิดลงแต่บอลเล็กๆ บอลย่อยๆ ก็มีมาให้ลุ้นนะครับ นอร์เวย์นะครับ สวีเดน ฟินแลนด์นะครับ ยังคงวิเคราะห์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องไปจนกว่าลีกใหญ่จะเปิดนะครับ สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อช่วยเหลือกันได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดนะมู TDETNAMOO นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ